ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สิงหาคม 257 ศาลรัฐธรรมนูญพลิกโฉมการเมืองไทยบันทึกประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยครับเดือนสิงหาคม 257 เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสร้างปรากฏการณ์ที่นำไปสู่การพลิกโฉมการเมืองไทยนะครับยุบพรรคก้าวไกลและสั่งเศรษฐาทวีสินนะครับพ้นนายกคนที่ 30 7 สิงหาคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์9-0 เสียงสั่งยุบพรรคก้าวไกลส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ย11 คนต้อง เว้นวรรคทางการเมืองเป็นระยะเวลา 10 ปีโดยมีพิธาริมเจริญรัตน์ชัยธวัฒน์ตุลาธนรวมอยู่ด้วย 14 สิงหาคม 257 ศาลรัฐธรรมนูญนะครับสั่งเศรษฐาทวีสินเนี่ยพ้นจากเก้าอี้นายกคนที่ 30 เปิดโอกาสให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของทักษิณชินวัตรอดีตนายกคนที่ 23 ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31อันนี้ก็คือเป็นบอกเลยว่านับสิงหาคม 2567 นะครับประวัติศาสตร์ก็ต้องจารึกเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับและหลังจากนี้นะครับถ้ามันมีอะไรนะครับที่นะครับแย่มีอะไรนะครับที่นี่ก็ต้องบอกว่าคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือศาลรัฐธรรมนูญครับที่เป็นองค์กรอิสระเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่การเมืองไทยที่ต้องบันทึกไว้ว่าในเดือนสิงหาคม 257 ศาลรัฐธรรมนูญชุดที่มีนครินทร์ เมฆไตรรัตน์เป็นประธานได้สร้างปรากฏการณ์ที่นำไปสู่การพลิกโฉมการเมืองไทย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค 11 คนและสั่งให้เศรษฐาทวีสินนะครับสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วย เศรษฐาขาดคุณสมบัติไปดูคดีของเศรษฐาทวีสินนะครับกันก่อนเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 257 เวลา 15 นาฬิกาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-4 นะครับวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วรรค 4 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 จากกรณีถูกกล่าวหากระทำการเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนื่องจากนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานซึ่งเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือนในฐานความผิดละเมิดอำนาจศาลในคดีถุงขนม2ล้านเมื่อปี 251 ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ศาลให้เหตุผลว่าพิจารณาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 250 ตามคำปรารภที่ว่ารัฐธรรมนูญนี้วางกลไกไว้ป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวด เด็ดขาดเพื่อมิให้ผู้บริหารที่ปราศจากคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลเข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองหรือใช้อำนาจตามอำเภอใจจึงบัญญัติคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 เป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเพิ่มเติมตามลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 นายเศรษฐาผู้ถูกร้องที่1นะครับกล่าวอ้างว่าตนมีภูมิหลังมาจากการประกอบธุรกิจมีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัดไม่มีความรู้ด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์จึงไม่อาจวินิจฉัยว่านายพิชิตผู้ที่ถูกร้องนะครับผู้ถูกร้องที่2เป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญตามมาตราตามหรือไม่และ เป็นข้ออ้างที่รับฟังไม่ได้เพราะนายเศรษฐาเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในฝ่ายบริหารทุกการตัดสินใจมีผลกระทบต่อบ้านเมืองจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำประกอบกับหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและความน่าเชื่อถือหรือไว้วางใจสาธารณชนนั้นเป็นปัญหานะครับข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดในลักษณะภาวะวิสัยข้อเท็จจริงปรากฏในคำสั่งศาลฎีกาที่ 4599/2551 ที่วินิจฉัยว่าเสมียนทนายความที่ทำงานประสานให้นายพิชิตนำถุงขนมนะครับใส่เงินสดนะครับมอบให้กับ หน้าที่ของศาลฎีกาโดยที่รู้หรือควรรู้ว่าภายในถุงดังกล่าวมีเงินสดอยู่และนายพิชิตมีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำดังกล่าวด้วยลักษณะเป็นตัวการร่วมโดยมีการเจตนาจูงใจให้เจ้าหน้าที่ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่อาจจะเชื่อมโยงไปให้ผลประโยชน์แก่จำเลยในคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 1/2550 ซึ่งลูกฟาร์มของนายพิชิต นะครับ ก็ต้องบอกอันนี้ก็คือนะครับทั้งหมดเลยนะครับส่วนนะครับว่าการยุบพรรคก้าวไกลนะครับการยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิ์11 คนเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือเมื่อวันที่7สิงหาคม 257เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเอกฉันท์เนี่ย9-0 เสียงสั่งยุบพรรคก้าวไกลในคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้พิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและเพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรค จากเหตุที่อันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 จากกรณีเสนอร่างพรบแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งสสก้าวไกล 44 คนลงชื่อด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่บอกว่านะครับเรื่องของ2เหตุการณ์นะครับที่พลิกโฉมการเมืองไทยไปจริงๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ